วันนี้จะมาขอความรู้คุณลุงนะครับว่าปลูกพุทรายังไง
ครับ
พอดีผมขับรถผ่านมาเส้นทางนี้นะครับ ก็เห็นสวนพุทราแวะซื้อ
พันธุ์นี้พวงทอง พวงทอง
พันพวงทองนะครับ
รสเปรี้ยวอมหวาน
ครับ
ดกดีครับดกดีขายดีขายดีหมดทุกอย่าง
ดกดีอยู่ นี่นะครับ
รสเปรี้ยวอมหวาน
ดกมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
รุ่นที่สามนั่นสิครับ
โอ้อันนี้รุ่นที่สาม
รุ่นที่สามจะออกเลยรุ่นรุ่นรุ่นต้นแรกก็ บุญฮอกระสากฮอกระสากของจักบ่
ครับ บฮูจักครับ
บ่บุญบุญที่ว่าฮอกระสากอันอันอันทั่วประเทศไหม
อ๋อบุญศาสตร์ไทยศาสตร์อะไรเงี้ยโอเคครับ
เออนั่นแหละ ศาสตร์ไทยนั่น เราเราจะได้เงินทุกเดือนห้าเดือนนี่
อืม
แต่ว่าคนของคนอื่นไม่จะได้สามเดือน
ครับ
ของพ่อใหญ่ไว้จะได้ห้าเดือนอ้าวมาพุทรานมสดแปลงนี้นมสด
อ่า อันนี้พุทรานมสดนะครับคุณผู้ชม
ต้นนี้พุทรานมสด
อันนี้คือเก็บทานได้เลยใช่ไหมครับ
เก็บทานได้เลยครับ
เพราะว่า
เพราะว่ามันปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษนะครับ
กลางมุ้งไม่มีสารไม่มียาฆ่าแมลง
อ่ากางมุ้ง
หญ้าก็ตัดเอา
หญ้าก็ตัดเอานะครับ
ครับครับ
นี่ครับกางมุ้งครับให้เห็นนะครับกางมุ้ง
กลางมุ้ง กลางมุ้ง ไม่มียาฆ่าแมลง
ครับ
ครับ
มีพันธุ์อะไรอีกครับ
พันจอมโบ้แล้วก็พวงทองแล้วก็สามรส
จัมโบ้พวงทอง
แล้วก็นมสดอันนี้นมสด
ครับ
อันนี้นมสด ข้างล่างยิ่งดกครับแต่ว่ามันไกล ไร่ละสี่สิบต้น
ไร่ละสี่สิบต้นทั้งหมดยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่
โอ้เดี๋ยวไปคำนวณดูนะครับ
สิบสิบไร่แล้วก็ก็สี่ร้อยต้นแล้ว
ครับ
ยี่สิบไร่ก็แปดร้อยต้น
โอ้เยอะมาก
แปดร้อยต้น
ครับ
ต้นหนึ่งมันจะได้ประมาณร้อยโล
ต้นหนึ่งประมาณร้อยโล
ต่อปี
ต่อปีโลละ
ครับ โลละราคาค่าส่งตอนนี้ก็สามสิบบาท
สาม โลละสามสิบบาทราคาค่าส่ง
ครับ
ครับ
แต่ว่าแต่ละวันเนี่ยมันไม่เหมือนกันคือขึ้นลงลง
ครับ
วันพรุ่งนี้ก็จะลงก็ไม่ไม่ไม่รู้เลยแต่ว่าพรุ่งนี้จะขึ้นก็ไม่รู้
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ราคาสามสิบบาทราคาส่ง
ครับ
แต่ว่าเขาขายปลีกข้างทางข้างถนนนี้ก็เขารับไปขายก็โลละห้าสิบบาท
แล้วพ่อใหญ่ปีหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
อ่ามันจะตกอยู่อ่าไร่หนึ่งประมาณปีละแสน
รายได้โดยประมาณ โอ้ปีละแสนเลยต่อไร่
อืม ต่อไร่
ครับ
ได้ทุกปี
ยี่สิบไร่ก็
คนดูครับ
คูณดูเลยไร่ละแสนสุดยอดมากเลยครับ
อืม สิบไร่กว่าล้านแล้ว
พ่อใหญ่มีต้นพันธุ์ไหมเผื่อคุณผู้ชมอยากได้
มีราคาส่งแล้วก็อ่ามีมี
ได้ทำต้นพันธุ์
มีความรู้แนะนำด้วย
มีต้นพันธุ์จำหน่าย
มีต้นพันธุ์ส่งด้วยราคาส่งก็ต้นละห้าสิบบาท
ราคาส่ง ต้นละห้าสิบบาท
ครับมาเอาเองนะ
แล้วก็ มาเอาเอง
ต้องต้องวางคิวไว้นะ ต้องจองไว้
ครับ
ก่อนจะได้มันมีคนสั่งเยอะ ต้องจองไว้แต่มาตอนนี้มีอยู่ประมาณพันต้น
ตอนนี้มีอยู่ประมาณพันต้น
ครับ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 
โอ้ครับคุณผู้ชมครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถมาได้ที่บ้าน
ที่บ้านโพน
บ้านโพนตำบล
ไวยบุษาตำบลโพน
ตำบลโพน
เอ่อ
อำเภอคำม่วง
อำเภอคำม่วง
จังหวัด
จังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะครับ
ครับครับ
เบอร์โทรก็ที่ให้ไว้เมื่อสักครู่นะครับ
ครับครับครับติดต่อมาได้ถ้าถ้าจะเอาหน้าหน้าฝนนี่นะถ้าต้องจองไว้
ครับ
จองไว้ก่อนจองเป็นคิวคิวเนาะปีหนึ่งพ่อใหญ่ไว้จะส่งส่งแถวแถวโคราชแถวนี้พ่อใหญ่ไว้จะส่งคนเดียว คือว่าราคามันถูก
ครับ
แต่ที่อื่นต้นละสองร้อยนะแต่พ่อใหญ่ไว้จะส่งต้นละห้าสิบบาท
ครับ
มีความรู้ด้วย
แล้วผมจะขอความรู้เล็กๆน้อยๆพื้นฐานเบื้องต้นได้ไหมครับว่าตั้งแต่ปลูกเนี่ยเราดูแลรักษายังไง
ดูแลก็ไม่ยากครับ หญ้าเนี่ยเราก็ตัดเอารอบๆโคน
ตัดเอา ครับ
ต้นมันหมู่นี้ไม่เกี่ยวครับ
ครับ
ใส่ปุ๋ยรอบข้างครับ
ความห่าง ความห่างของต้นเราปลูกประมาณ
หกคูณหก
หกคูณหก
ครับครับ
ครับขุดปลูกลงเลยใช่ไหมครับหรือว่าผสม
ลึกห้าสิบกว้างห้าสิบ
ลึกห้าสิบกว้างห้าสิบ
ก่อนจะปลูกเราต้องวัดที่ออกมาจากริมแดนเนาะ
ครับ
เขตแดนวัดออกมาสี่เมตร
จากเขตแดนมาสี่เมตร
เราก็ปักหลักไว้เลย
ครับ
ห่างข้างข้างนี้ปักแล้วก็วัดมาอีกหกเมตร
ครับ
ปักหลักไว้เลยเราก็ยกคูขึ้น รถไถรถไถยกคูขึ้น
อืมยกคูขึ้น ยกคูขึ้น
ยกคู ไม่
ให้ไม่ต้องสูงมาก
ไม่ไม่ต้องใส่ดะ ยกคูเลย
อ๋อยกคูเลย
หญ้าเขาถมถมถมให้เป็นเป็นปุ๋ยเลย
ครับ
ไถดะไม่ต้องไถเลยไถยกคูเลย
โอ้ ครับ
ไถจักสองรอบถ้าคนไหนมักคูสูงก็ไถจักสองรอบ
ครับ
คือว่าคูหนึ่งคูหนึ่งไปไปกลับสองรอบก็ ถึงกันพอดี
อืม
รถสามผานหกผานเจ็ดผานไม่เอามันมันต่ำ มันไม่ได้ผลเพื่อเพื่อเพื่อพุทราเราใหญ่มันก็ตื้นเอง
ครับ
มันก็ตื้นมันก็พอดีเลยน้ำก็ไม่ไม่ขังด้วย เราเราต้องต้อง ไถไถลงไปข้างล่างนะ
โอ้ไถลงไปข้างล่างตาม
ไถ ตาม
น้ำไหล
ตามน้ำไหลไม่ต้องไถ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 ลัดน้ำ
อย่าไถขวาง
ครับครับ
น้ำ ครับ
ระบบน้ำใส่น้ำสปริงเกอร์ เวลาเราจะหดแค่แค่แค่สามสิบนาทีนี้ก็พอแล้ว
อืมรถ
เราก็ปิดเราเราก็ไปทำอย่างอื่น
สามสิบนาทีต่อวันก็พอ
ต่อวันก็พอ
ครับ
ครับครับ
บางวันอาจจะไม่ได้รดบ้างก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ลูกมันหมดนี่ก็เซาเซารถเลย
อ๋อถ้าลูกหมดนี่คือไม่ลดแล้ว
ไม่ลดแล้วน้ำน้ำบ่อมันมีไม่ยากเราต้องขุดน้องสระลึกๆข้างล่าง
เซารดแล้ว อืมครับ อันนี้ พ่อใหญ่ใช้น้ำสระหรือว่า
ข้าง น้ำสระ
อ๋อน้ำสระเพียงพอใช่ไหมครับ
เพียงพอ
สระ
เราของพ่อใหญ่ไม่มีน้ำบ่อนะ
ครับ
ไม่มีน้ำซับ ดินค้อนเอียงไปอย่างนี้มาพ่อใหญ่จะขุดน้องสารัดไว้น้ำที่ไร่เดี๋ยวเอาเข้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 าน้องสาหมด
อืม ครับ
เก็บไว้พอดีแล้วใช้น้ำหมดพุทราเราก็หมดพอดี
โอ้
คนคนไหนจะหาน้ำบ่อเนี่ยไม่ได้ปลูกเลยครับมันมี
น้ำหมดพุทราหมด ครับ
เออ
แล้วในช่วงที่เราปลูกเนี่ย เราใส่ปุ๋ยอะไรบ้าง
อ่ามูลสัตว์
ปุ๋ยมูลสัตว์
ถ้าไม่มีมูลสัตว์ก็ปุ๋ยก็เสียหญ้า
อืมครับ
คือคือคือว่าเราเราเราไถกบแล้วมันมันก็เป็นปุ๋ยแล้ว
อ๋อเป็นปุ๋ยอยู่แล้วตอนไถกบ
อ่า สมมุติว่าเราปลูกอ้อยเราเราเซาปลูกอ้อยนะ
ครับ
เราก็ไถตออ้อยกบเขาเลย
ครับ
มันมันเหมือนตอมันเหมือนกันไถกบเขาเลย
ครับ
เดี๋ยวมันเน่าเอง
อืม ครับ
เราก็ปลูกวัดมา วัดมาจากริมออกมาหกเมตรหกเมตรเราก็ปักหลักปักหลักแล้วเราเราก็วางท่อเลย วางท่อเลย วางท่อเลย
อ่า ครับ
วางวางท่อให้มันเสร็จสำเร็จแล้วเราจะไถกบเข้ามานะ
ครับ
วางท่อก่อนนะ ถ้าคนไหนยังไม่ยังไม่พร้อมก็ไม่วางก็ได้ไม่เป็นไรเราวางท่อก่อนใส่หลักไว้ใส่หลักไว้ บัดไถกบเลย ไม่ได้ขุดยากไถกบแล้วก็มามาขุดหลุมปลูกเลยวันนี้
ครับขุดหลุมปลูกเลย
ขุดหลุมคือว่าเราเราเรายกคูขึ้นเนาะ
ครับยกคู
เราเขี่ยๆก็ได้ไม่ต้องขุดยาก
อ่า ก็คือ
อ่าคือว่ามันเป็นคูแล้วนี่นี่
อ่าสมมติว่าเป็นคูขึ้นมาสูงแบบนี้หน่อยๆแล้ว
นี่นี่เป็นคู สูงแบบนี้นะเราก็วัดมาหกเมตรหกเมตร
หกเมตร วัดหกเมตร
อืม
แล้วก็ปลูกเลย
ปลูกเลย
นะครับ แล้วก็วางระบบน้ำ
วางระบบน้ำ คือว่าจากจากจากระบบน้ำไปไปหาเต้าอันอัน
ไปหาต้น
ต้นพุทรานี่ห้าสิบเซน
ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ความห่างของระบบน้ำ
ถ้าเอาใกล้เกินนั้นมันมัน
เวลาต้นมันอ๋อเวลามันใหญ่ขึ้นมามันจะเบียด
พุทราใหญ่มันจะเกลียด ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้วนี่
อ่า เหมือนตัวนู้นนะครับ
เออยี่สิบห้าปี
โอ้ยี่สิบห้าปีแล้ว
เออ
อันนี้คือระบบน้ำระวางยี่สิบห้าปีแล้ว
ครับใช้วางครั้งเดียวเจ็ดเสีย
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวอันนี้มันมันขาดมันแล้วต่อ
อ๋อเวลามัน
แต่ตัวพื้นไม่เสีย
ครับ เวลามันหักอะไรก็ต่อเอาเนาะ
ถ้าถ้าเราฝังตื้นนะท่อนี่มันจะ
ครับ
ตัดหญ้ามันจะถูกยามเวลาจอบขุดใส่ปุ๋ยมันก็ถูก
โอ้ ครับ
มันก็รำคาญ ฝังเลยห้าสิบเซน
ฝังลึกห้าสิบเซนนะครับจาก
ห้าสิบเซน
ดินลึกลงไปนะครับฝังท่อ
รู้สามสามสิบเซนก็ได้ห้าสิบเซน
อ่าครับ
ประมาณ
อันนี้พ่อใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ ถ้าจะฝังท่อต้องฝังให้ลึกประมาณห้าสิบเซนเวลาเราไถ
คือว่าไร่หนึ่งประมาณสิบเส้น
ครับ
ไร่หนึ่งสิบเส้นนะ
อ๋อ ครับ
สิบเส้นเราก็คูณดูว่าไร่หนึ่งได้ประมาณห้าแถว
ครับ
ห้าแถวนะหกคูณหกนี่ห้าแถว
อ๋อ ไร่หนึ่งจะได้
ไร่หนึ่งได้ห้าแถว
ห้าแถว
อ่าก็ประมาณสิบสิบได้ห้าสิบเส้นห้าสิบเส้นก็พอแล้วท่อนี่
ครับ
ท่อท่อวางนี่ห้าสิบเส้น
ครับ
ไร่หนึ่งพอดี
ไร่หนึ่งพอดี
เออไร่หนึ่งพอดีแล้วก็ท่อเนี่ยอย่าเราอย่าไปเอาเล็ก นิ้วครึ่ง
เอานิ้วครึ่งพอ ครับ
นิ้วนี่มันน้ำไม่พอน้ำมาไม่พอมันจะเป็นเกิดจะไม่หมุนทุกโต
อืมครับ แล้ว พ่อใหญ่ใช้แรงงานเยอะไหม คนมา
อ่าพันกิโลนี่พ่อใหญ่ไวจะใช้ประมาณห้าคน
มาช่วยนี่ พันกิโลห้าคน
พันกิโลวันละตันเนาะ
ครับ ก็คือ
คือว่าตอนนี้นี่พ่อค้านี่เขาจะจะมาจองไว้วันละพันกิโล
โอ้ ครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่ไวจะเก็บได้ประมาณสี่สี่ร้อยกิโลห้ากิโลคือว่ามันมันมันเริ่มสุก
ส่วนใหญ่เนี่ยพ่อค้าเขามาจองเขามาจากไหนกันครับจังหวัดไหน
เขามัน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 มีโรงรับซื้ออยู่
อ๋อมีลงรับซื้อ
คือว่าตลาดไทยตลาดโรงเกลืออรัญประเทศตลาดจันทบุรีเขาจะมีมีมีนายหน้ามารับซื้ออยู่
ครับ อ๋อมีนายหน้ามารับซื้อ
มีนายหน้ารับซื้อซื้อไว้ซื้อไว้เขาเขาเอาสิบล้อมาใส่เลย
อ่า ครับ
แล้วก็ ลงเขาจะเอาเบอร์โทรเราไปด้วยเขาก็จะจองวันนี้ได้ไหมห้าร้อยกิโลวันนี้ได้ไหมพันกิโลเขาก็ถามมา
อืม อ๋อก็จะถามมาก่อนว่าได้ไหม
เออ เออได้ไหมเราเราก็ดูของเราว่ามันสุกเยอะไหม
อ่าครับ
คือว่าจะปลูกปลูกน้อยมันส่งไม่ได้ธรรมดาธรรมดาปลูกน้อยเนาะ ห้า หกร้อยต้น
ครับ
หกร้อยต้นมันจะเป็นอย่างนี้ วันนี้เนาะเก็บร้อยต้นได้พันกิโล พรุ่งนี้ก็เก็บร้อยต้นได้พันกิโลพรุ่งนี้ก็เก็บได้พันได้พันเดี๋ยวบลินก็มาตั้งต้นใหม่
ครับ
มันจะได้เงินทุกวัน
โอ้
คนไหนจะปลูกร้อยต้นเก็บวันนี้แล้วสามวันก็ไม่ได้เก็บอีกพ่อค้าก็ไม่มารับ
ครับ
รับมาอยู่แต่รับของคนอื่น
อืม
ถ้าเราปลูกปลูกห้าร้อยต้นหรือหกร้อยต้นเราจะได้เงินทุกวัน แล้วพอลูกค้าเราก็เยอะคือว่าเขาไม่ขาดจากวัน อืมอืมอืม
แสดงว่าเราต้องมีบริหารจัดการ
ไม่อย่างนั้นจะถ้าหกร้อยต้นเนาะถ้าถ้าเขาต้องการเยอะเราก็เก็บเยอะ
หก ครับ
เออวันไหนเขาต้องการน้อยเราก็เก็บน้อย
ครับ
เออมันเป็นอย่างนี้มันก็มันก็ได้เงินทุกวัน
แล้ว ครับพ่อใหญ่ครับแล้วพอเราเก็บหมดชุดนี้แล้วเนี่ยต้นเนี่ยจะทำไงต้องตัดทิ้ง
ตัด ตัดทิ้งแตกหน่อมาใหม่
อ๋อตัดให้แตกหน่อ
จากจากดินขึ้นมาเม็ดหนึ่งตัดเลย
จากดินขึ้นมาเม็ดหนึ่ง
ตัดเลย
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งทุกปี
ทุกปี
เดี๋ยวแตกหน่อมาเอง
แล้วถ้าเราไม่ตัดเป็นอะไรครับ
ไม่ตัดมันก็ไม่ดีมันขึ้นสูงไม่ได้มันขึ้นสูง
อ๋อไม่ตัดคือขึ้นสูง
นั่งร้านมันจะขึ้นเก็บไม่ได้มันเป็นหนาม
อ๋อเวลาเก็บมันสูงเป็นหนามด้วย
แล้วก็ฉีดยาฉีดอะไรฉีดปุ๋ยฉีดอะไรมันจะไม่ถึง
ครับ
เวลาเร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 าฉีดปุ๋ยธรรมชาตินะปุ๋ยฉีดปุ๋ยหมัก
อ่าครับ
เออ
มันฉีดไม่ถึงเนาะ
เออถึงไม่ถึงมันก็แล้วก็เก็บไม่ได้
อ๋อนี่ก็ อ๋อเป็นเหตุผลนะพอดีผมก็สงสัยมานานแล้วว่าทำไมต้องตัดต้นทิ้งนะครับนี่ก็เป็น เหตุผลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะกางมุ้งไม่ถึงด้วยนะครับ
อ่า กลางถึงไม่ถึงเลย
ถ้ามันสูง
เราก็เก็บไม่ถึงคนงานก็เก็บไม่ถึงวันนึงก็ไม่ได้พอพันกิโลมันยืดไม่ถึงเนี่ย
ครับ
มันตกลงมาดินมันก็ช้ำ อืมเราต้องยืด
แล้วเนี่ย
ก้มหน่อย
มุ้งมันแพงไหมครับ
มงนี่อ่าไร่หนึ่งประมาณ โครงเหล็กและลวดถึงประมาณหกหมื่น
โอ้เฉพาะโครงเหล็กกับมุ้งเนี่ย
อืม
ต่อไร่ก็หกหมื่นโดยประมาณ
หกหมื่นหกหมื่นประมาณ
เราทำเองหรือว่าเขาเหมา
ทำเอง ทำเองสั่งมาจากกรุงเทพเลยมุ้งนี่ครับอันนี้ทำเอง
สั่งมาแล้วก็ทำเองครับ
เสาเหล็ก หล่อปูนหล่อปูนใส่แล้วก็มาฝัง
นี่ครับ หล่อปูนด้านล่าง
อืม
ฝังลงไปแล้วก็มีเสาเหล็ก
อืมอืม
ขึงด้วยเชือกหรือลวดครับเนี่ย
ถึงด้วย ลวด
อ๋อ
ถ้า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 มุ้งหมดสภาพประมาณเจ็ดปีแล้วก็รื้อมุ้งมุ้งถีบเอาแล้วก็ทำเอาใหม่
อ๋อมุ้งนี้คืออยู่ได้เจ็ดปี
เจ็ดปีแปดปี
เจ็ดปีแปดปีมันก็จะผุพังแล้วก็รื้อใหม่
ปูพังเราก็เปลี่ยนหรือเอาใหม่
ส่วนโครงเหล็กก็ยังอยู่ปกติ
มันก็ได้ลงทุนน้อย
ครับเป็นเหล็กกัมมันไนต์กันสนิม
กำมันน้อยกันสนิมถ้าถ้าใครใครมีเงินเยอะก็เอาเอาเหล็กดีก็ได้เอาเหล็กดีกว่านี้ก็ได้
ครับ อืมครับถ้าใครอยากจะปลูกลองทดลองปลูกสัก
เออ
ห้าต้นสิบต้นก็ใช้พวก ตะข่ายมุ้ง
ครับได้ได้ได้ครับได้
ฟ้าๆธรรมดาเนาะครับ ได้เหมือนกัน
อ่าร้านนั่งร้านร้านวันนี้ก็ใช้ลวดใช้อ่าเราเราจะต่อไปเราจะใช้เสาปูนก็ได้
อืมครับ
เสาปูนมันจะแล้วก็ใช้ลวดถึงหมดเลยเราก็ไม่ไม่ได้ทำอีก
อันนี้ ครับพ่อใหญ่ก็ใช้เป็น
เป็นไม้ก่อน
เป็นไม้ก่อน
ครับคือว่า
ไม้ อยู่นานไหมครับ
ไม้ประมาณสามปี
ประมาณสามปีเปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ก็ได้นี่เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนไม่ยากนี่ถ้ามัน
ครับ
มันผุเนาะเราก็ย่อนลงมันยาวเราเราตัดเผื่ออยู่
ครับ
ไม่ตัดพอดีนะ เผื่อไว้เราไม่ต้องมีหัว
อ๋อครับ อ่านี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ
เทคนิคเล็กน้อยนี่อันนี้ก็มันผุเราก็ย่อนลงไป
อ่าก็คือ
เออ
พ่อใหญ่ให้เทคนิคก็คือว่า เราเว้นให้มันเหลือไม้เนี่ยสูงขึ้นไป
ประมาณประมาณประมาณสามเมตร
ครับ
นั่งเสามันประมาณสามเมตร
ไม้ไผ่เนี่ยสามเมตร ครับ เวลานั้นรดน้ำโดนฝนโดนดินอะไรมันผุตรงนี้นะครับผุ
มันผุ เออ เออ
เราก็
บวกเข้า
แก้เชือกนี้
แก้เชือกนี้ถอนใหม่
ถอน
ถอน
ขุดลึกลงไป
ขุดฝังใหม่
ฝังใหม่นะครับ
ครับครับอันนี้อันนี้ได้สองปี
อ๋อเป็นเทคนิคนะครับ
นี่ปีที่สามยังได้นี่
ครับอ่า
เทคนิคคือ
เทคนิคภูมิปัญญา
ถ้าคนไม่รู้เนี่ยจะจัดพอดีเลยก็ได้ทิ้งเลย
ครับ
ต้องมีเทคนิค
โอ้สุดยอดมากเลยครับ
อันนี้ต้นนี้ได้สามปีได้นี่มาถ่ายเอาได้สามปี
ต้นนี้สามปี
มี
ครับ
สามปีปลูกปีแรกได้ได้ขายเลยครับปีที่สามนี่นะครับ
โอ้สามปี ปีแรกนี่ได้ประมาณกี่โลครับต้นหนึ่ง
ประมาณได้ ได้ถอนคุณทุนคืน
ปีแรกคือถอนทุนคืนเลยต้นเดียว
ปี อาจจะมีกำไร
ครับ
เออ
อ๋อก็คือต้นทุนเฉลี่ยแล้ว
อยู่อยู่กับอยู่อยู่กับคนทำแต่ว่าของพ่อใหญ่ไว้ได้
ครับอยู่กับคนทำ ครับ
อยู่กับอยู่กับคนทำ
อันนี้ สามปีแล้วนะครับคุณผู้ชม
ปีที่สาม
เก็บกี่ครั้งแล้วตอนนี้ครับ
อ่าเก็บ ประมาณประมาณสองครับได้ได้ประมาณ ยี่สิบโลแล้วนี่
ประมาณยี่สิบโลต้นเดียว
ยี่สิบนะครับ
ครับสุดยอดเลยครับ
สุดยอดไหม
สุดยอดเลยคุณผู้ชมครับถ้า
มันมี ลูกเล็กลูกใหญ่
อืม
ถ้าพ่อค้าคนไหนชอบลูกใหญ่แล้วเราก็ลูกใหญ่ให้
ครับ
อันนี้นะ ลูกนี้สุกแล้วลูกนี้ก็ใหญ่ ลูกนี้สุกลูกนี้ก็ใหญ่ ประมาณ มีนามีนาก็หมด
ครับ
มันจะหมดพอดีเลยแต่ปีนี้มันไม่โดกนะนี่นะ ถ้ามันโดกมันจะต่อเลยปีนี้มันมันอากาศไม่ค่อยดี
อืม
มันหนาวหนาวหนาวซ้ำๆซ่าๆหนาวอยู่ตลอด ธรรมดามันจะเป็นสุดยอดเลย
ครับ
ครับครับครับแต่ว่าใช้ได้อยู่ ปีที่สาม ถ้าถ้าถึงสิบไร่เนาะปีที่สามนี่ ใกล้จะได้หอดแสนแล้วไร่หนึ่ง
โอ้
รวยจริงๆปลูกอย่างอื่นไม่ต้องปลูก
ครับ
พุทราเนี่ยมันมันหน้าพุทราออกผลไม้อย่างอื่นไม่มี
อ๋อ
เงาะก็ไม่มีทุเรียนก็ไม่มีลำไยก็ไม่มีเห็นไหม
ครับ ช่วง ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนธันวาคม
ธันวาคม
เราเก็บช่วงเดือนไหนครับช่วงเก็บผลผลิตเริ่มเก็บครั้งแรกเลย
ฮะ นั่นล่ะ
ประมาณเดือนไหน
เดือนอะไรที่ที่ที่พ่อใหญ่พูดนะอัน
พฤศจิกา
พฤศจิกาบ่บุญฮอกกระจากอ่ะ
ห้องกเอ่อน่า
เออที่
ตุลาหรือเปล่าครับ
เออตุลา
ตุลาพฤศจิกาประมาณเนี้ย
เออเออ
ครับ
เออ
อ่าตอนนี้ก็ธันวาแล้วยังไม่หมดอีก
ครับ ยังไม่หมดดี พืชจะสุก
จนไปถึงเดือนไหนครับถึงจะหมด
ปีนี้มันสุกล่านะ
ครับ
สุกล่ากันไปคือว่าฤดูฝนไม่เหมือนกัน
ก็คือสุก อ่าสุกช้าหน่อยเพราะว่าฝนมันตก
สุกช้าหน่อย ก็ประมาณหลังจากปีใหม่ไปประมาณสองเดือนก็หมด
อ่าครับ อ่าสองเดือนก็หมด
หลังจากปีใหม่
หลังจากปีใหม่ไป
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
เราก็ตัดเลย
ครับ
ตัดกิ่งเลย
ใช้คนงานตัด
ต้นละสิบบาท
ต้นละสิบบาทอ๋อคนงานเหมาไปเลยต้นละสิบบาท
ตัดตัดตัดม้วนเข้ามาเลยตัวตัดกิ่งตัดกิ่งตอมันก็เอาไว้เลื่อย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 น้อยปาดเอา
ครับ ครับ
ตัดตัดกิ่งเล็กออกมากองไว้ก็บางคนก็ไม่เผาบางคนก็เผาทำปุ๋ยเลยครับ
อ๋อครับ
กิ่งมันก็เผาถ่าน
กิ่งมันก็เผาถ่านได้ด้วย
เผาถ่านใจ
โอ้ได้หลายทางเลยครับ
เผาถ่านแล้วก็บางคนก็ไม่เผาก็ทำฟืนไปเลย
ครับ
เออทำฟืนไปเลยก็ไม่ได้ซื้อได้หาเนาะ
โอ
ครับครับอันนี้อันนี้ของของพ่อใหญ่ไว้ต้นตำรับพ่อใหญ่ไว้
เคครับ
เออเออ
ถ้าคุณผู้ชมอยากได้กิ่งพันธุ์นะครับหรือว่าอยากได้ ผล
อืม
ก็สามารถแวะมาที่สวนนะครับ
มีมีเวลาเดินไปไหมนี่ รีบไหมมาเดินมาดูน้องตา
โอเคครับเดินไปดูเลยครับ
เดินไปดูถ่ายไปเลย ก้มหน่อยไม่เป็นไรอ๋อ
ครับ
อันนี้เกษตรตัวอย่าง กล้วยหอมกล้วยอะไรก็มีนี่วาวนี่
โอ้มีกล้วยหอมมีมะละกอ
เออ มะละกอก็มีมะละกอก็ดก
ครับเกษตรตัวอย่างเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นทุ่งนา
นี่ตัวอย่างนี่เกษตรตัวอย่าง
อ๋อเมื่อก่อนนี่คุณลุงทำนา
ทำนา
แล้ว
มันอยู่ไม่ได้
ทำไมถึงได้เปลี่ยนมาทำแบบเนี้ย
เปลี่ยนมามันมันขาดทุน
ทำนาแล้วขาดทุน
ขาดทุนพ่อใหญ่และถมเลยถมถม
ถมถมที่เลย
ถมที่ปลูกพุทราคือว่าพ่อใหญ่ไว้ไป
ก็คือขุดสระเองแล้วก็เอาดินมาถม
ไปไปเห็นไปเห็นต้นตำรับอยู่ที่ที่ที่อะไรระยอง
อ๋อไปเห็นต้นแบบที่ระยอง
ต้น ระยองตายอยู่
ไปไปทำอะไรครับคือไม่ได้ไปเห็นไกลครับ
พ่อใหญ่ไปดูงานคือว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เกิดออกมาก็ชอบเกษตรเลย
ไปดูงาน เกิดมาปุ๊บชอบเกษตรโดย
เออพ่อใหญ่รู้ว่าเขาเขาปลูกพุทราเนี่ยเขารวยเขาเขาอยู่ได้
ครับ
ดีดีกว่าทำนาดีกว่าปลูกอ้อยปลูกมันอันนั้นมันเป็นพืชล้มลุก
ครับ
อันนี้ปลูกครั้งเดียว ปลูกปลูกครั้งนี้วันนี้วันนี้คนงานเก็บแปลงนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไปเก็บแปลงนู้น คือ
โอ้มีหลายแปลง
มีหลายแปลง
ทั้งหมดยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ฝั่งนู้นก็มี
ครับ
ฝั่งนู้นฝั่งทุ่งทุ่งนาบางที่กลางก็ทำนา
แสดงว่าเราเรากางมุ้งเป็นไร่หรือเปล่าหรือยังไงครับกี่เป็นงาน
อ่าประมาณประมาณสองไร่ให้พอแต่ละผืน
อ๋อผืนนี้คือสองไร่
ถ้าถ้าผืนใหญ่ฮะบางทีลมลมลมมาเนาะลมหนาลมอะไรมันก็มีโอกาสไปได้
ครับ
นี่ดูดูถ่ายได้ครับ ไม่ได้คุยไม่ได้โม้ให้ดูเอา
สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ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  เออ อันนี้ประมาณแปลงนี้ประมาณ ประมาณสิบปี
แปลงนี้สิบปี
แปลงนี้สิบปี
ครับ
เพิ่งปลูก คือว่าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จะมีเงินก็ซื้อที่ไว้
อ๋อ
แล้วก็ถมไปเลย ซื้อไปซื้อหยับไป บางทีพ่อใหญ่จะสมมุติว่าพ่อใหญ่นี่ไม่มีตังเนาะ มีเจ้าหนึ่งอยากมาขายที่ให้
ครับ
พ่อใหญ่ก็ไปปรึกษาธกสอ๋อ ธกสครับพ่อใหญ่ต้องการเงินล้านหนึ่งครับจะไปทำอะไร สร้างบ้านเหลือไม่ให้คือว่าพ่อใหญ่จะไม่มีปัญญาส่ง
ครับ
จะจะซื้อวัวมาขายไปมันเลี้ยงไหมไม่ไม่ให้ กลัวมันตายกลัวมันพ่อใหญ่จะไม่มีเงินส่งเขา
ครับ
พ่อใหญ่จะไปซื้อที่ปลูกพุทราเขาให้เลย
โอ้บอกว่าปลูกพุทราปุ๊บให้เลย
ให้เลยคือว่าอำเภอคำม่วงถ้าปลูกพุทราเนี่ยเขาให้
ครับ อืมครับ
ถ้ามันมีเงินก็ไปยืมได้ยืมมาซื้อมุ้ง
ครับ
คือว่าเงินฝากไม่เบี้ยวไม่ขัดไม่โกงเขานี่ ชาวไร่ปลูกพุทราทั้งหมด ที่ยืมมาแล้วไปปลูกอ้อยนี่โกงเขา
ครับ
มันขาดทุนเออ
อืม
รู้ไหมขาดทุน
ครับ
ดู มันกำลังสุก
โอ้อันนี้ก็เป็นพันธุ์
เป็น นมสด
นมสดเหมือนกันนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม
นมสดเหมือนกัน
เดี๋ยวให้ดูภาพชัดๆนะครับ ดกมาก สิบปีนะครับส่วนนี้ ดูต้นนะครับ ตัดประมาณหนึ่งเมตรสูงจากดินพื้นดินนะครับ ระบบน้ำวางไว้ก็สิบปีแล้ว
อันนี้มามาดูระบบน้ำครับ ถ้าคนไหนไม่มีน้ำคำน้ำน้ำบ่อน้ำอะไรน้ำน้ำธรรมชาติไม่มี
อ้อ
ทำ
อ่าขอรอด
แบบของพ่อใหญ่อยู่ได้
ครับ รอด
มีกล้วยปลูกกล้วยกินก็ได้นี่ครับน้องสะ คูสารอบใหญ่ไป ให้มันรกมันจะเกิดหญ้าคายก็เราปลูกพุทราเลยครับ ปลูกพุทรารอบเลยครับ
อ๋อในระวัง
มันมีกี่ต้นมันเนี่ยเออ
ครับรอบคูสระก็ปลูกพุทรานะครับบนคูสระนู่นนะครับ
ครับ ข้างล่างก็เลี้ยงปลา
ข้างล่างก็เลี้ยงปลามีน้ำ
มีน้ำ
ลึกกี่เมตรครับ โดยประมาณ
สระนี่น้องสายประมาณประมาณสองเมตร คือว่ามันมันมันเป็นดินมันเป็นหินแผ่น
ครับ
มันมันขุดมาได้
อืมขุดไม่ได้มัน
เพราะพ่อใหญ่ก็ใช้หัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่จะใช้จะย้าย
มีหินแผ่น
มันขุดไม่ได้เป็นหินดานเลยเป็นแผ่นเลย
ครับ สระ สระนี้ก็ประมาณงานเดียว
เออไม่
ได้ไหมครับ
เออประมาณสอง งานกว่าเนาะ
งานกว่า
งานกว่า
มีกี่กี่ลูกครับสระ
มีลูกเดียว
อ๋อตรงนี้พอดีน้ำพอดีเลยใช่ไหมครับยี่สิบไร่
พอดีเลย ยี่สิบไร่
อ๋อครับ
คือฝั่งฝั่งนู้นพ่อพ่อใหญ่ก็เอาน้ำน้ำน้ำคลอง
ครับ
น้ำห้วยน้ำหนองเนาะ
อ๋อมีน้ำห้วยน้ำหนองด้วยมาช่วย
แล้วก็พ่อใหญ่จะวางวางท่อวางท่อข้ามทุ่งไปเลย
ครับ
ข้ามทุ่งนาไปเลยพอน้ำตอนนี้หมดพ่อใหญ่ก็ดันตรงที่มาวางตรงนี้ได้
อ่าน้ำตรงนี้หมดดูดจากนู่นมาลงนี่เลย
อยู่จากนู่น จากจากนี้ขึ้นไปก็ได้
ครับ
เออพ่อใหญ่จะวางระบบไว้
โอ้ ครับ
เวลาใส่ปุ๋ยนะ
ใส่ปุ๋ยยังไงครับ
ใส่ปุ๋ยยังเวลาพ่อใหญ่ไม่มีเวลาพ่อใหญ่จะเทปุ๋ยใส่เลย
อ๋อเอาปุ๋ยใส่นี่
ปุ๋ยสมมุติว่าพ่อใหญ่จะพ่อใหญ่จะใส่ปุ๋ยพวกนี้นะ
เวลา ครับ
พ่อใหญ่เทปุ๋ยเทปุ๋ยลงเลยพ่อใหญ่ก็เปิดน้ำทิ้งไว้ มันละลายแล้วพ่อใหญ่พรุ่งนี้พ่อใหญ่เปิดพ่อใหญ่ก็เปิดวาล์ว
ครับ
แล้วเปิดเครื่องมันก็
โอ้
ให้เลยอันนี้ปุ๋ยหมัก อันนี้ปุ๋ยหมัก
ครับเพราะว่า
อาหารเหลือกินอะไรอะไรทุกอย่างมาหมักตรงนี้
อืม
หมักเป็นปุ๋ยเออ
นี่เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ยังกลิ่น
อย่างกินกินหอมก็ได้กินเหม็นก็ได้กากน้ำตาลเทลงหน่อย
กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นก็ได้ ครับ
พ่อใหญ่ก็เปิดวาล์ว
เปิดวาล์ว
เปิดวาล์วลงนี้ตรงนี้เอง
ครับ
คือว่าหมักมันเป็นน้ำก่อน
ครับ
แล้วก็มาเปิดวาล์วใส่เครื่อง
ครับ
วาล์วมีมันมีสองตัว สมมติว่าไฟฟ้าดับเนาะ
ครับ
มันถือถือถือวัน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 พ่อใหญ่จะลดเนาะ
ครับ
มันไม่ทันใจพ่อใหญ่ก็เอาเครื่องมาตั้งตรงนี้
อ่า
เครื่องเครื่องฮอนด้า
เป็นเครื่อง Honda แบบ
สามนิ้ว
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
สตาร์ทเลย
สตาร์ทแล้วมาเปิดตรงนี้ก็เปิดวาล์วก็ได้
อ๋อก็คือ ขับกรณีที่ไฟดับ
กรณีไฟดับ
ครับ เป็นปั๊มสำรอง
ต้องวางวางระบบไว้
ครับ
ครับครับ
สุดยอดมากเลยนะครับร่มรื่นมากคุณผู้ชมครับให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับก็จะมีต้นกล้วย
ครับ เออ
น้ำว้านะครับอยู่รอบๆสระ เลี้ยงปลาด้วยนะครับมีสวนพุทราโดยรอบยี่สิบไร่นะครับ
เลี้ยงปลา ครับครับคือว่าน้ำน้ำที่ที่สวนเรานี่เราไม่ทิ้งเลยเราจะลงมามาให้มันอยู่หนองตานี้
ครับในช่วงที่ฝนตกลงมา
หน้าฝน
หน้าฝนนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดพื้นที่ต่ำ
จำ
น้ำจากที่สูงไหลมานี่
แล้วก็สมมติว่ามันแรงมันไม่มีน้ำก็ปีนี้น้ำทุ่งนาผ่านมาพ่อใหญ่ก็สูบขึ้นมาไว้
อ๋อก็คือสูบน้ำจากทุ่งนามาไว้ด้วย
อ่าเอาไว้ด้วย
ครับ
ปีนี้มันแรงได้สูบน้ำจากทุ่งนามาใส่ด้วย
ปีนี้แล้งนะครับปีนี้แล้งมาก
ครับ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  ไปดูทุ่งนาหน่อยเนาะเดินไป
อ่าไปดูทุ่งนาหน่อยนะครับ
ครับครับครับ เอา ดีกว่าเราจะทิ้งไว้เห็นไหมมันมันได้กี่ต้น
อ๋อนี่เป็นเป็นคูสระนะครับคุณผู้ชม
นี่พูดจะ
คูสระประมาณสี่เมตร
แปดเมตร
แปดเมตรโอ้
ทำมันได้แปดเมตร
คูสระแปดเมตรนะครับ
หลังมันหลังมันคูตามันป่ามันเพียงเลย
แล้วเราก็ปลูกต้นพุทราแถวเดียว
แถวเดียว
ครับ
ต้นละหมื่นต้นละหมื่นสมมติว่าต้นละหมื่นเนาะนับดูบัน
อันนี้ โอ้ อันนี้คือตีมูลค่าต้นละหมื่นเลยเหรอครับ
ตีต้นละหมื่น
ในการเก็บต่อปี
ครับ
ครับ
เอ้าร้อยต้นเนี่ย ร้อยต้นโอ้อันต้นละร้อยโลเด้บันนี้
ต้นละร้อยโล
เออต้นละร้อยโล
ต้นละร้อยโลนะครับถ้า
เออ
โลละสิบบาทก็ หนึ่งพัน
หนึ่งพัน แต่ว่าพ่อใหญ่ตีมูลค่าต้นละหมื่น พ่อใหญ่จะทำกิ่งมันส่งลูกค้าด้วย
อ๋อเพราะว่าทำกิ่งขายด้วยก็เลยตีมูลค่าต้นละหมื่น
เออ เออมูลนี่นี่ นี่มันมันออกมาแล้วพ่อใหญ่ก็ต่อกิ่งมัน
อ๋อแบบนี้เองเข้าใจแล้วนะครับ
เข้าใจแล้วนี่
ผมเข้าใจแล้ว
มันมันออกมาก็ต่อกิ่งให้ลูกค้าเลย
อ๋อก็คือกิ่งที่เราจะไว้ลูกเนี่ยก็จะเอาไว้อย่างเช่นไว้สักสองต้น
ครับครับเราก็
แบบนี้ อีกกิ่งหนึ่งก็จะเป็นไว้ทำพันธุ์ก็ได้
ตัดยอด สามพันก็ได้
โอ้ สุดยอดมากเลยคุณผู้ชม
เออเออ
นี่เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ
ลุงก็ทำนามันไม่พอกินพอใช้ อันนี้ก็สองไร่นี่ได้ได้ประมาณประมาณร้อยถัง
สองไร่ร้อยถัง
สองสองไร่ร้อยถังถ้าขายโลละหกหกบาทก็ได้หกพัน
อ๋อครับ
ถ้าปลูกพุทราได้เงินแสน
ถ้าปลูกพุทราได้เงินแสน แต่นี่คือเราปลูกเพื่อ
อืม
ไว้กินในครัวเรือน ไม่ได้ขาย
ปลูกไว้ไม่ได้ขายแต่ว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่กำลังหาตังค์อยู่แต่ผมปลูกพุทราหมดเลยคือว่าคือว่าพ่อใหญ่จะซื้อเอาเอง ซื้อซื้อปีหนึ่งก็ไม่เหมือนไม่เกินสองหมื่นเนาะ
โอ้ อ๋อพ่อใหญ่จะซื้อข้าว
อ่า ซื้อข้าวกินเอา
ตรงนี้ก็จะปลูกพุทราไปเลย
เราเออเราเราจะไม่ปลูกไม่ปลูกแต่ข้าวมันมันมันไม่คุ้ม
ครับไม่คุ้ม อย่างเช่นปีนี้เนาะปีหกสามกิโลแปดบาท
เดี๋ยวนี้แปดบาท ก็ได้แปดพันเนาะ
<laughs> ครับก็ได้แปดพัน
ถ้าผมปลูกพุทราได้สองแสน
ถ้าปลูกพุทราตรงนี้ได้สองแสนนะพื้นที่เล็กๆตรงเนี้ย
ที่เล็กๆหนึ่งสองไร่นี่
ครับ
เออเออสองไร่
อันนั้นก็ของพ่อใหญ่ป่ะครับนู่นอยู่นู่น
ของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่
ที่เห็นขาวๆนู่น
ครับครับ
โอ้ครับคุณผู้ชม
ของพ่อ